สวัสดีครับ พบกับผม รายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด นำเมนูเป็ดเป็ด เมนู เมนูก๋วยเตี๋ยวเป็ด เป็ดตุ๋นตัวใหญ่ๆ เป็ดเชอรี่ครับ ร้านนี้แน่นอนครับ ผ่านมาที่ นครชัยศรีนะครับ ก่อนถึงนครปฐมเจ็ดกิโล อยู่ซ้ายมือนะครับ ถ้าท่านขับรถมาจากกรุงเทพข้ามสะพาน สะพานข้ามถนนนะครับ นะครับ ถ้ามาจากบางแคก็ตรงมาอย่างเดียวนะครับ เห็นสะพานข้ามถนนอยู่ด้านบนเนี่ย ก็ชิดซ้ายครับ ข้อสังเกตก็คือร้านกาแฟดังครับ อ่า เห็นป้ายปุ๊บท่าน จอดแล้วครับ ร้านนี้ เรียกว่า เมนูหลากหลายนะครับ ร้านนี้เมนูหลากหลาย ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ใส่เลือดเป็ดให้ด้วย อ่า เนี่ยเผื่อบิ๊กแอ๊ด ครอบครัวมากินนี่ต้อง มีเลือดเป็ดด้วยนะครับ แล้วก็เป็ดเขาไม่สาบอ่ะ เขา เขาตุ๋นได้ วันนั้นถามเขาบอกสองชั่วโมง สามชั่วโมงนะ ตุ๋นเป็ดเนี่ย นะครับ ถึงเป็ดจะขึ้นราคาและอื่นๆ ก็ขึ้นราคามากมาย เขาก็ยังคงรักษา คุณภาพ รักษาราคานี้เพื่อเป็นการ ดูแลลูกค้าของเขานะครับ ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทเต็มๆชามครับ เมนูก๋วยเตี๋ยวเป็ดมาที่นี่ผมต้องสั่ง บางทีผมสั่งข้าวด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ก็มีข้าวด้วยนะครับ ข้าวราด เป็ดกระเทียม นะครับ ลูกผมกับแฟนผมก็ นี่นะครับ บะหมี่เป็ด เส้นเล็กเป็ด นำกลับบ้านไปก็นี่ต้องมีสามถุงนะครับ บะหมี่เป็ด เส้นเล็กเป็ด เส้นใหญ่เป็ด อ้าว ลืมไป ผัดซีอิ๊วเป็ด หู ลูกชายชอบ ผัดซีอิ๊วเป็ดนี่ทีเด็ดเลยนะครับ ทีเด็ดเลยครับ ผัดซีอิ๊วเป็ด และไม่ลืมที่จะสั่ง คอเป็ดปากเป็ด หนึ่งกล่อง <laughs> อร่อยมาก อร่อยมากนะครับ ติดรถไป ถ้าไปถ่ายรายการตรงไหนมันไกลมันอะไร เขาหิวเขาก็เปิดกล่องขึ้นมา กินได้เลยนะครับ บ้างบ้าง เอ่อ เจาะรูที่กล่องหน่อยนะครับ ให้อากาศมันระเหยหน่อย นะครับ ความร้อน นะครับ จะได้น่ารับประทานยิ่งขึ้น อันนี้ก็ เป็นเมนูแนะนำเป็นร้านแนะนำนะครับ ร้านเจ๊ต้อยนครชัยศรีเหมือนเดิมเหมือนเดิม อร่อยเหมือนเดิม ใจดีเหมือนเดิม เป็นกันเองเหมือนเดิม อยู่ติดถนนจอดรถสบาย นำสิ่งดีๆนำความอร่อยมาสู่ทุกท่าน คิดว่าถ้าผ่านไปลองดูครับลองดูนะครับ เพราะว่าหลายท่านมาเป็นรถตู้ มาเป็นครอบครัว อันนี้ทางร้านก็เล่าให้ฟังนะครับ ว่า มาชิมแล้วก็บอกว่าเอออร่อยตามที่รายการเขาบอกจริงๆ ปักหมุดไปที่นี่นะครับ ร้านเจ๊ต้อย ร้านเป็ดเจ๊ต้อยนครชัยศรี อร่อยทุกมื้อทุกวัน อร่อยเป็นกันเอง ห้าสิบบาท อร่อยมากๆ ไปชิม แล้วท่านจะต้องถูกใจวันนี้ฝากไว้นะครับ